ไฮไลท์นะคะของงานช้างนะคะ นอกเหนือจากที่เวทีกลางแล้วนะคะก็
ครับ
มี อีกหลายครั้งนะคะ
ครับ
อย่างเช่นวันที่ 21 นี้นะคะ ก็มีการเป็นเลี้ยงอาหารช้างนะคะ ก็มีขบวนแห่ช้างเข้าเมืองกว่า
ฮะ
200 เชือกนะคะจากบริเวณหลังสถานีรถไฟสุรินทร์นะคะ
ครับ ครับ
ไปตามถนนสายหลักในเทศบาลเมืองสุรินทร์เข้าสู่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะเพื่อร่วมพิธีต้อนรับแล้วก็เลี้ยงอาหารช้างสุดยิ่งใหญ่ในโลกนะคะ
ครับ ครับ
ด้วยอาหารช้างนะคะ หลากหลายกว่า 600 เมตรนะคะ
ครับ ส่วนวันที่ 22 23อันนี้ก็พลาดไม่ได้เช่นกันเป็นไฮไลท์
ค่ะ
ของงานทุกๆปีก็คือการแสดงของช้างนะครับซึ่งปีนี้ท่านก็จะได้พบกับการแสดงช้างระดับโลกนะช้างเตะฟุตบอล นะการชักเย่อกับช้างนะครับภาพเก่าๆที่เคยชมในเด็กๆก็มาชมกันอีกครั้งหนึ่งการจำลองยุทธการสุดตระการตานะครับก็ไปชมกันที่สนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่เวลา
ค่ะ
8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาที นะครับแล้วก็ในช่วงค่ำคืนอย่างที่บอกไป 15-26 เวทีกลางนะครับก็เพลิดเพลินกับการแสดงช้างมินิได้ด้วยนะฮะก็ส่วน
ค่ะ
ช้างมินินี่ท่านต้องเดินต่อไปต่อไปหน่อยนะฮะจะมีพื้นที่ใกล้ๆกับเวทีกลางแหละ
ค่ะ
นะครับนะคุณฟันไปเห็นหรือยัง
เห็นแล้วน่าจะใช่มีอยู่ 2ตัว
ใช่ ใช่ครับสองเชือกนะฮะช้าง
ค่ะค่ะ 2 เชือกใช่2 เชือกนะคะ
มินิที่นำมาแสดงในคือท่านไม่ได้ไปชมงานช้างชมช้างแสดงชุดใหญ่
ค่ะ อืม
ในวันเสาร์อาทิตย์22 23 ท่านก็ทุกคืนก็จะมีช้างมินิแสดง
ค่ะ อยู่แถวๆนั้นนะคะ
ครับผม
แล้วเขาก็มีปราสาทต่างๆด้วยนะในงานแฟร์เขาก็มีปราสาทตะควายเนาะมีปราสาทตะมันทมเนาะ
ก็ ครับ
ค่ะ
เป็นการจำลองเพื่อ
เป็นการจำลองนะคะ
ให้ทุกท่านได้รับทราบกันว่าเราจัดงานแบบปีนี้ในการที่จะรักชาตินะฮะเป็นคอนเซปต์ของงาน
ปกติก็จะเป็นบ้านทรงไทยเป็นบ้านอะไรนี้นะคะตอนนี้ก็เป็น
ครับ ก็เปลี่ยนแปลงจากปีที่ผ่านมานะ
เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องการแสดงของช้างนะคะที่บอกว่าเมื่อกี้วันที่
ครับ
22 23 นะคะก็มีการแสดงของช้างนะคะ
ฮะ
เมื่อวานเราโปรยไว้แล้วว่า
ครับ
มีนะคะกี่องค์นะคะแหมวันนี้นะคะก็จะมาบอกรายละเอียดนะคะว่าเขามีทั้งหมดนะคะก็มี7องค์นะคะแต่ว่าก็จะมี7องค์สำคัญนะคะแต่ว่าจะมีบทนำก่อนที่จะเป็นการแสดงนะคะจะเป็นบทนำทสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์นะคะเพื่อถวายความอาลัยนะคะแก่สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ
ครับ ครับ
จากนั้นก็จะมีการแสดงอยู่7องค์นะคะองค์ที่1นะคะตาเมืองสถิตล่าปราสาทแห่งสุรินทร์ค่ะ องค์ที่ 2จำหลักแผ่นดินวิถีคนกุยกับช้าง
ครับ ครับ
องค์ที่3ยิ่งใหญ่รอยทางรอยกตัญญูตาพระยาสุรินทร์ภักดีนะคะอันนี้เขาบอกว่าเป็นทะเลช้างเลยนะคะ
ครับ ก็
แล้วก็
องค์ที่4นะฮะความน่ารักเฉลียวฉลาดของเพื่อนตัวใหญ่องค์ที่5ปราบไพรีละแวกหอกข้างแคร่นะฮะพญาละแวกท่านก็รู้จักนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็องค์ที่6เนี่ยพระบารมีประจักษ์ล่ายุทธหัตถีแล้วก็องค์ที่7สดุดีพระบารมีสดุดีช้างไทยนะครับซึ่งการจัดการแสดงครั้งนี้นะฮะก็จะถือว่าเป็นการ สะท้อน ในความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาวสุรินทร์เราโดยเฉพาะพี่น้องชนเผ่าไม่ใช่เราไม่เรียกชนเผ่าเนาะพี่น้องชาติพันธุ์กุยนะฮะกะแมและก็ลาวที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับช้างมายาวนาน
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้สุรินทร์เราเนี่ยได้รับ สมญานามถิ่นเมืองช้างแล้วก็เป็นจังหวัดที่มีช้างเลี้ยงมากที่สุดในประเทศไทยและในโลกด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็พี่น้องประชาชนเองก็สามารถเข้าไปชมการแสดงได้ฟรีนะอัฒจันทร์ฝั่งตะวันตกนะครับฟรีนะครับส่วนอัฒจันทร์ฝั่งตะวันออกตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเต็มหรือยังที่เขาเปิดให้จองมา
แต่ถ้ายังไม่เต็มนะคะก็ลองเข้าไปนะคะดูที่เว็บไซต์นะคะมีเว็บไซต์นะคะเดี๋ยวออกเสียงไม่ถูกอีก
ครับ ครับ
<laughs> Elephant Show นะคะออกเสียงถูกไหมคะ Elephant นะ
www.surinelephantshow.com นะฮะอันนี้ก็
เริ่มชักไม่แน่ใจในการออกเสียงนะคะก็มี2ราคานะคะ250บาทแล้วก็ 350บาทนะคะราคาที่ต่างกันก็คือนะก็มองเห็นได้ชัดต่างกันนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็ทันที่จองเข้าไปเนี่ยพอไปชมเขาจะมี gift set ให้นะครับเป็นของขวัญของฝากจากสุรินทร์ให้กับท่านด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่เข้าจองบัตรนะครับอันนี้ก็เชิญชวนไปดูกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ